สวัสดีครับ กลับมาพบกับกิจกรรมดีๆของ TK แล้วนะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับเราจะมาสอนการทำขนมนั่นเองนะครับซึ่งขนมในวันนี้จะเป็นขนมที่มีส่วนผสมของกาแฟนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
และในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติวิทยากรแสนสวยของเรานะครับ กับครูมีมี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณมีมี่อีกครั้งหนึ่งครับสวยขึ้นนะครับไม่เจอกันนาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะงั้นขอบคุณ
<laughs> แล้วในวัน
เราดื่มกาแฟไงคะถึงจะได้สวย
เดี๋ยวต้องกินเยอะๆค่ะอยากสวยต้องกินกาแฟกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนอะไรเอ่ยครับคุณมิมี่
วันนี้ก็จะเป็นพุดดิ้งกาแฟนะคะ
พุดดิ้งกาแฟนะครับกับกิจกรรมหนมกาแฟนะครับว่าขนมนั่นเองนะครับใช่เดี๋ยวเรามารู้จักกับส่วนผสมของขนมอะไรแล้วนะ
ใช่ค่ะ นมกาแฟ ใช่ พุดดิ้งกาแฟค่ะ
พุดดิ้งกาแฟนะครับมีอะไรบ้างครับคุณมิมี่
ใช่ วันนี้นะคะก็จะมีแป้งเค้กนะคะ อันนี้แป้งเค้กเราจะใช้นะคะก็คือ300 กรัมนะคะ แล้วก็มีเนยสดค่ะ ขนมนะคะ เนยสดจะทำให้อร่อยนั่นเองนะคะหอมด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย เมื่อกี้เนยนะคะก็คือ300 กรัม น้ำตาลทราย300 กรัมนะคะ ไข่ไก่4 ฟองนะคะ วันนี้ครูใช้เป็นเบอร์1นะคะ เพราะว่าจะให้ทั้งเนื้อนะคะ แล้วก็ ไข่เบอร์1เนี่ยมันจะใหญ่นะคะ ถ้าเป็นเบอร์2 เบอร์3เนี่ยเนื้อมันจะน้อยนั่นเองนะคะแล้วก็
ครับผม ครับผม
จะมีผงฟูนะคะ1ช้อนโต๊ะ กาแฟดำของเรานะคะ ก็คือนางเอกของเราหรือพระเอกของเรานะคะก็คือ 3ช้อนโต๊ะนะคะ
นางเอกครับผม
แล้วก็นมนะคะเศษ1/4ถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีเกลือป่น1ช้อนชานะคะ แล้วก็วานิลานะคะ1ช้อนชาเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็คือ SP นะคะ SP จะใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็สุดท้ายท็อปปิ้งด้วย ลูกเกดนะคะ วันนี้เราจะใช้2สีด้วยกันนะคะ เป็นลูกเกด ดำกับ เหลืองนั่นเองนะคะก็ง่ายๆนะคะ
ครับผม
ขนมของเราเราจะทำนึ่งนั่นเองนะคะไม่ต้องง้อเตาอบ
ง่ายๆนึ่งนะครับ ใช่นะครับส่วนผสมก็ถือว่าสามารถที่จะหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเพื่อไม่เสียเวลาเราเริ่มทำกันเลยนะครับคุณมิมี่
ได้ค่ะก่อนอื่นนะคะ
ครับ
ขั้นตอนที่1เลยนะคะ เราจะต้องเอาแป้งเค้กนะคะแล้วก็ผสมกับผงฟูนะคะ แล้วก็ร่อนเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้ ก็ทีนี้เราร่อนได้ไหมคะ ไม่ต้องร่อนเอวนะคะร่อนแป้งนั่นเองใช
อ๋อ ร้อนแค่นี้นะครับคุณผู้ช่ ม
<laughs> ทีนี้ก็คลุกเคล้านิดนึงนะคะคลุกเคล้านิดนึง แล้วก็เทลงไปเลย ทีละน้อยนะคะ เดี๋ยวมันจะฟุ้ง ร่อนได้เลยค่ะ
ตอนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ แบบนี้ มันจะได้ไม่ฟุ้ง ไม่ต้องเอาเอวนะคะ
นะครับวิธีนะไม่ต้องเอาเอวนะครับนี่วิธีร่อนที่ถูกต้องนะครับ
ใช่ นี่คือวิธีร่อนที่ถูกต้องค่ะ เราไหมคะ เราจะร่อนแป้งจนกว่าจะหมดนะคะ ทีนี้แป้งมันเป็นเม็ดใช่ไหมคะมันคือมันโดนลมนั่นเองเราก็กดให้มัน ลงไปแบบนี้โอเคถูกต้องค่ะ
ขั้นตอนต่อไปครับยังไงต่อครับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะตีเนยกับSP นั่นเองนะคะก่อนอื่นนะคะเราซื้อเนยมาเนยมันจะค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงเราก็ตัดนะคะเพื่อทุ่นแรงเครื่องของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ก็ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไป เราจะตีด้วยเครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปาดให้หมด
เบอร์ไหนเอ่ยครับ
อันนี้เราจะเปิดกลางๆก่อนนะคะเนื่องจากว่าเนยของเรามันยังแข็งอยู่
อืม
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ SP ใส่ SP ลงไปนะคะ แค่นี้แล้วก็ใช้เครื่องของเราได้เลยค่ะ
อืม
เปิดเบอร์สัก1-2ก่อนก็ได้นะคะ โอเค อันนี้นะคะค่อยๆตีนะคะ ให้เนยนะคะอ่อนตัวนะคะเดี๋ยวมันจะขึ้นฟูแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาล กับไข่ลงไป ตรงนี้นะคะจะต้องให้เนยของเรานะคะขึ้นฟูขาวนะคะถึงเราจะได้ใส่น้ำตาลนะคะ พอเริ่มอ่อนนะคะเราใช้สปีดแรงได้เลย ในระหว่างตีแป้งนะตีเนยนะคะเราก็จะละลายก็คือ กาแฟนะคะ เราใส่ในนมนะคะกาแฟ แล้วก็คนให้กาแฟละลายนะคะ หยุดเครื่องก่อนนะคะหยุดเครื่องกับแป๊บหนึ่งเราก็จะปาดขอบกะละมังนะคะ ทีนี้นะคะพอเราได้เนยประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะค่อยๆใส่น้ำตาลจนหมดนะ ตีต่อเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ถ้าเราทำคนเดียวนะคะมือหนึ่งเราก็ตีเครื่องเราจับเครื่องนะคะอีกมือหนึ่งเราก็หยอดน้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะพอน้ำตาลหมดนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่นะคะทีละฟองนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่เข้ากันกับเนยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ นะคะ พอไข่กับเนยเข้ากันประมาณนี้นะคะ เราก็จะลดสปีดลงนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะใส่แป้งลงไป แป้งเราจะแบ่งเป็น3ครั้งนะคะ เราจะสลับกับ นมที่ผสมกับกาแฟนะคะ เริ่มหอมไหมคะ
เริ่มหอมแล้วนะครับ
หอมนะ
อืม
กาแฟนะคะ เราจะแบ่งแค่2ครั้งนะคะ เราจะจบด้วยแป้งนั่นเอง เดี๋ยวปิดเครื่องนิดนึงโอเค เดี๋ยวตะล่อมแป๊บ
ตอนนี้แป้งของเราก็นวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เราตีนะคะ เราไม่ได้นวดนะคะ
อ๋อเราตีนะคุณผู้ชมเราไม่ได้น่วด
เราตีค่ะเราตีใช ใช่ใช่ค่ะ
นี่น่าทานมาก
ลักษณะที่แป้งได้นะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะครับ
ใครอยากทำเป็นกาแฟก็ลักษณะนี้นะคะ ใครอยาก ทำเป็นโกโก
รสชาติอื่น้
ชารสชาติอื่นก็เหมือนกันนะคะ
นะครับ ก็แค่มาใส่เพิ่มใช่ไหมครับก็เปลี่ยนรสชาติแค่นั้นเองง่ายๆนะครับมาขั้นตอนต่อไปเราจะมาหยอดไหมเขาเรียก่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
หยอดกันนะครับ
ลงในพิมพ์นะคะ
แล้วก็เราจะโรยหน้าด้วย
โรย
อัลมอนด์
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ลูกเกดนั่นเองค่ะเป็นมุกนะคะแล้วแต่ใครชอบนะคะ
ลูกเกดเป็นมุกนะจ๊ะ ลูกเกด
จะทำเป็น ธัญพืชอื่นๆก็ได้นะคะ
ใช่นะครับผม
ก่อนที่เราตีแป้งนะคะ เราต้องวอร์มเตานึ่งน้ำก่อนนะคะเพราะว่าใช่ตอนนี้น้ำเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราวอร์ม
ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำของเรา ใส่ในพิมพ์นะคะ แล้วก็หยอดขนมลงไปได้เลยนะคะ เราจะไม่ใส่เนื้อขนมเยอะจนเกินไปนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันฟูอีกนะคะ เราจะใส่พอดีพอดี นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนอีกอันหนึ่งช่วยนะคะ เนื่องจากว่าขนมของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเหนียวนะคะ
นะครับ
เราใส่ให้พอดี กระทงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมานะคะ เสร็จทีนี้เราก็ตกแต่งนะคะท็อปปิ้งได้เลย
ท็อปปิ้งนะครับลูกเกด
ก็ ใส่ลูกเกดลงไปเลยนะคะ
ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามใจช่อบ
ชอบมากชอบน้อยใช เพื่อให้น่ารับประทานนั่นเองนะคะ
ใช่เดี๋ยวใส่เยอะ
ก็แค่นี้เอง
นี่นะครับ
กดลงไปหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะมี ตัวของมันจะ ตัวขนมมันจะฟูใช่
จะฟูนะครับฟู
เดี๋ยวจะทำให้ลูกเกดของเราอาจจะ ดีดออกมาข้างนอกได้ใช่ค่ะประมาณนี้นะคะ
ดีดออกมาใช่นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ยังไม่สุกนะยังกินไม่ได้
<laughs>
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับ อะไรนะ
พุดดิ้งกาแฟ
พุดดิ้งนะกาแฟนะครับตอนนี้เราแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็
นะคะก็ลักษณะนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปนึ่งในน้ำร้อนที่เดือดๆประมาณ
มาจัดใส่ตรงนี้
15 นาทีนะคะ เอาขนมไปนึ่งนะคะ
นะครับผม
ทีนี้น้ำมันจะมีที่ฝาอยู่นะคะ เราเอาผ้าหรือ ทิชชู่นะคะ เช็ดเพื่อไม่ให้น้ำนะคะโดนขนมนั่นเองจากนั้นก็นำไปนึ่งได้เลยนะคะ
นะครับผมจะนึ่งแล้วนะ
15 นาท
15 นาทีนะครับ
ีค่ะ
ถ้าเกิน15 นาทีได้ไหมครับคุณครูได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ค่ะแต่ก็ 15 นาทีปิดฝา
โอเคนะครับ
รอ 15 นาทีค่ะ
รอ 15 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่5 นาทีแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะครับครบ15 นาทีเป๊ะเลยนะค่รับเดี๋ยวเรามาดูข้างในตื่นเต้นจังเลยครู
ใช เรามาดู
เปิดใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะเปิดนะคุณผู้ชมเปิดฝาก่อนนะ
เปิดฝานะคะ ไม่ต้องยกนะคะ เปิดฝาก่อน
ดูความอลังนะนะครับอยากให้ได้กลิ่นมากเลย
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ขนมของเรานึ่งเป็นที่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับน่ากินมากนะครับกลิ่นกาแฟนี่ก็ แตะจมูกขนาดใส่แมสยังทะลุแมสเลยนะครับผม
ใช่ ค่ะหอมมากๆนะคะ
หอมมากๆเลย
เดี๋ยวเราก็จะพักขนมก่อนนะคะเราจะทานกับกาแฟหรืออะไรก็ได้นะคะแต่ต้องรอให้เย็นก่อน
นะครับผม ให้เย็นก่อนนะครับผม
ใช่
ทำการชิมกันนะครับนี่รูป้ร่างหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ
ได ค่ะ ใช่ หอมมากเลยนะคะ โอ้ยสุกกำลังดี
ฟูมากสูงกำลังดีเลยนะครับขออนุญาตถอดแมสลืมถอดแมสเดี๋ยวชิมไม่ได้นะครับ
นะคะ
ยิ้มให้กล้องนิดนึงไม่หล่น นะครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยนะครับ
อร่อย <laughs>
นี่
ลองไปทำกันดูนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูเค้กพุดดิ้งกาแฟทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าเราสองคนจะนำเสนอเมนูอะไรสำหรับวันนี้พี่อูมและครูมิมี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หมุนมาแต่ว่า ราดตรงอาชูได้
ต้องทำใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยว
ใหม่